กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่channel โชว์ของ อ่าตอนนี้ทุกคนอยู่ในการโชว์ของ อี พี ที่สามแล้วนะครับ อ่า วันนี้นะครับจะมีเจ้าตัวนี้เลยครับจะมารีวิว อ่าจะเป็นทอเทพเจ้าชานมไข่มุก <laughs> อ่าอันนี้จะเป็นอ่าของค่าย เอส เอฟ Figure Art ก๊อปจะเป็นงานของงานจีนครับผม อ่า อันนี้ก็กล่องอ่านี้จะเป็นของงานจีนครับ อ่า อันนี้ได้มาจากรุ่นน้องคนหนึ่งใน Facebook นะครับ ส่งต่อมาอันนี้เป็นมือสองที่ผมได้มา อ่าเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันดีกว่าว่า ด้านในจะเป็นยังไงจะสวยไหมอ่ะ เราไปดูกันเลยครับ อ่าครับอันนี้ผมแกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันไป ทีละขั้นว่า มันมี detail อะไรยังไงนะครับอ่า เรามาดูกันพร้อมๆกันเลยครับ ในส่วนของ part เสริมนะครับจะมีอ่า มือ อ่านอกเหนือจากที่ตัวมาให้อีกสี่คู่นะครับจะมีมือแบสองมือแล้วก็มือกำอีกสองมือ จะเป็นมือกำอ่า มือกำธรรมดา หนึ่งคู่ครับแล้วก็จะเป็นมือกำสำหรับอ่าใส่อาวุธ อ่าอีกหนึ่งคู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดู part เสริมชิ้นอื่นกันก่อนอ่ะเราจะมาเริ่มที่ Stormbreaker นะครับ detail ทำออกมาได้สวยมากครับ เหมือนคล้ายในหนังเลย สวยมาก รายละเอียดคมนะครับชัดมาก เรามาดูโยเนียกันต่อดีกว่าครับ ค้อนโยเนียนะครับทำออกมา detail รายละเอียดพอๆกันเลยครับถือถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวย อันนี้ผมรู้รู้มาว่า เจ้าตัวนี้มันสามารถถอดได้ครับเพื่อให้ง่ายต่อการใส่การเล่น คือเราไม่จำเป็นต้องแบบยัดเข้าไปในมือคือเราสามารถถอดแล้วใส่เข้าไปแล้วค่อย นำมาประกอบนี้ อ่าเรามาดูตัว figure กันก่อนนะครับ นี่ อ่ะเรามารีวิวกันทีละจุดนะครับผม อ่ะในส่วนแรกครับจะเป็นส่วนของหน้า อ่ะ ถือว่าทำ detail ออกมาได้ ค่อนข้างสวยนะอาจจะมีตาเม่อๆบ้างแต่ถือว่า สวยครับ detail ของเขาค่อนข้างดี อาจจะมีสีผมที่ ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่แต่ถือว่าสวยครับ อาจจะมีจุดขยับตรงผมนะ ผมของเขาสามารถขยับได้ ไม่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะ เพราะว่าจะมีติดช่วงผมแล้วก็ติดหนวดพี่แก่ด้านหน้า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับตรงแขนก่อนนะครับ แขนสามารถยกขึ้นมาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ยกได้ปกติเลย สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ทั้งสองด้านเลย แขนสามารถพับได้แต่แต่ไม่สุดนะครับ พับได้แต่ไม่สุด ข้อมือเขาก็สามารถหมุนได้นะครับ ปกติสามารถเล่นได้ปกติเลย ช่วงตัวท่อนบนจะเป็นอาจแบ่งเป็นทีละท่อนนะครับ ท่อนบนนี่สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ แต่ถ้าให้แนะนำก็อย่าหมุนดีกว่าครับ เพราะว่าช่วงตัวเนี่ยครับ มันจะมาติดตรงด้านหลังเราอาจจะเกิดรอยได้ ก็แนะนำว่าไม่ต้องหมุนดีกว่า แค่เอียงซ้ายเอียงขวาพอ สามารถก้มเงยได้ ก้มได้ประมาณนึงเลยครับ เงยได้ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ เงยได้นิดเดียว อ่ะ ช่วงเอวด้านล่างก็สามารถหมุนได้เหมือนกันครับ แต่ว่าแนะนำว่าไม่หมุนดีกว่า เหมือนเหมือนกันครับ มันจะเป็นรอยได้ ก็แนะนำว่าไม่หมุนดีกว่านะ จัดท่าเอียงท่าเล่นท่าได้นิดๆหน่อยๆดีกว่า อย่าไปหมุนมันเยอะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นสีถลอกนะ อ่ะ มาดูช่วงขาครับ ช่วงขาสามารถงอได้นิดหน่อยครับ ขึ้นมาได้นิดหน่อย อ่ะ ถ้าเกิดอ๋อมันจะมีอีกหนึ่ง step ครับ ต้องดึงไว้หนึ่ง step เราก็จะงอได้มากขึ้น อ่า ข้อเท้านะครับ ช่วงข้อเท้าสามารถขยับได้ มันจะมีอีกหนึ่ง step ก็คือ สามารถพับข้อเท้าได้เพื่อง่ายต่อการจัดท่านะครับ อันนี้ detail อ่ะ ถือว่าค่อนข้างสวยนะ เขาทำลายออกมาดีเลยนะ detail สวยมาก ชุดออกมาค่อนข้างโอเค โดยส่วนของตัวผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมนี่จะเป็นผ้าจริงนะ แต่จะเป็นผ้าแบบ มาผืนใหญ่ๆเลย ก็แนะนำสำหรับใครที่อยากจะจัดผ้าคลุมให้มันดูดีดูดีก็อาจจะนำไปพับแล้วก็รีดมันสักหน่อยครับ หรือถ้าใครแบบไม่อยากรีดก็เอาใส่ตัวโครงเหล็กไว้ด้านในซ่อนไว้สำหรับดัดจัดทรงผ้าคลุมให้มันดูดีขึ้น อ่า เดี๋ยวเรามาลองจัดท่ากันดูดีกว่านะว่าจัดท่าออกมาแล้วมันจะ สวยไหม อ่ะอันนี้สามารถยืนได้ไหม อ่ะยืนได้ครับ มาเดี๋ยวเรามาจัดท่ากันดูดีกว่าเนาะ การใส่ Stormbreaker นะครับ ใส่เข้าไป ถือได้ครับถือได้ถือได้ อาจจะมีหลวมบ้างช่วงกลางตรงกลางของเขานะครับ เพราะว่า ช่วงตรงกลางนี้มันจะ ค่อนข้างเล็กนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใส่ค้อนโยเนียกันนี่ครับมันมีข้อดีตรงนี้เขาทำออกมาให้มันสามารถถอดได้เพื่อที่เราจะได้ ยัดจากด้านล่างแล้วก็ใส่เข้าไป อืม นี่เลย สวยเลย ออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยครับ อ่ะอ่ะอ่ะหนักพุงหนักพุง อ่ะนี่ครับ ทำออกมาได้ดีนะ โดยรวมนะครับผม ให้ แปดจุดห้า เต็มสิบครับอาจจะมี ส่วนที่ จุดขยับบางจุดที่มันยังไม่ค่อย อ่าอิสระสักเท่าไหร่ในการเล่นนะมันจะมีติดติดขัดขัดบ้าง แล้วก็ ดีเทลที่น่าจะทำมาดีกว่านี้อีกสักนิดนึงช่วงผมข้างๆเนี่ยครับ ถ้าทำมาแนบแบบติดตรงนี้น่าจะดูสมจริงกว่านี้นะ แต่โดยรวมจุดขยับอื่นๆภาพรวมผม ถือว่าโอเคครับรับได้สำหรับงานจีน อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงของเขาสักนิดนะครับหนึ่ง อ่าของเจ้าตัวทอนะครับ ความสูงเขาอยู่ที่ประมาณ หกนิ้วครึ่งนะครับหรือประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนหรืออาจจะไม่ถึงนะ อยู่ที่ประมาณ สิบหก เซนนะอ่ะเมื่อเทียบกับเจ้าตัว Mark แปดสิบห้า อันนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้ว สิบแปด เซน ซึ่งเจ้าตัวทอเนี่ย จะตัวเล็กกว่า นะ จะตัวเล็กกว่านิดนึงเมื่อเทียบกับเจ้าตัว Mark แปดสิบห้า อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับผมที่ดูมาจนจบนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมีตัว กัปตันอเมริกาเวอร์ชัน Endgame นะครับของค่าย แซด ดี Toy มา review ให้กับทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่งก็ ฝากติดตาม ผลงานของช่องโชว์ของไว้ด้วยนะครับผม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนอะไรที่ผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ